ย ថ្វាយអើយ តថ្លៃអើយខ្ញុំនឹងថ្ងៃនេះអទៀងអើយទូនអើយដំនេះ តនំនេះអថ្វាយ តថ្លៃអើយគុណព្រះសង្ឃនេះអបាអង្គអើយអេងនេះខ្លួនអើយរៀបរៀងនេះ នឹងអើយអ្នកព្រាមនេះអពីងអើយឆ្ងាយអើយ តថ្លៃអើយខ្ញុំគុំនេះអថ្លៃថ្វាយអើយយ៉ាងអើយថៃ អើយរៀងការអខ្ញុំ ครับตอนนี้ท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้วจะร่วมทอดผ้าไตรบังสุกุล บำเพ็ญกุศลถวายพระครูมงคลธรรมาภิวัฒน์หลวงปู่บุญเลี้ยง ขอเรียนเชิญได้บูชาผ้าไตรที่กองอำนวยการจะมีดอกไม้ นะมีดอกดาวเรืองก็น้อมถวายที่พานสีทอง เสร็จแล้วท่านจะไปอธิษฐานบำเพ็ญกุศล โดยการทอดผ้าบังสุกุลวางที่โต๊ะ นะเบื้องหน้าพระสงฆ์ นะครับแล้วก็นั่งเก้าอี้รับรองพระสงฆ์พิจารณาบังสกุลเสร็จแล้ว ท่านก็ ลุกออกมาจะบันทึกภาพนะหรือว่าจะกราบหลวงปู่ก็ถอยออกมากราบตรงกลางด้านหน้า นะครับ เห็นคุณยายท่านพาลูกหลานมาถวายผ้าไตร นะครับดอกไม้วางที่พานสีทองเสร็จแล้วก็ไปนั่งเก้าอี้ อธิษฐานบำเพ็ญบุญทอดผ้าบังสกุล นะครับวางขวางที่ หน้าภูษาโยงเบื้องหน้าพระสงฆ์ นะลูกหลานก็นั่งเก้าอี้พนมมือรอพระสงฆ์พิจารณาบังสกุลได้เลย นะครับนี่การปฏิบัติก็จะเป็นอย่างนี้ นะเจ้าหน้าที่เราก็ช่วยอำนวยความสะดวก นะครับ กับวันนี้เนื่องจากว่า หลังจากสวดพิธรรมซึ่งเป็นคืนสุดท้าย จะมีมหรสพสมโภช น้อมถวายหลวงพ่อหลวงปู่ด้วย ก็เลยเลื่อนเวลาสวดพิธรรมขึ้นเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกา แสดงพระธรรมเทศนาเป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา นะครับ ก็ท่านใดที่ร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพิธรรม เป็นเจ้าภาพถวาย พระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนาก็เรียนเชิญ
นะคู่หูมันบ่เนี่ยกันนะ คู่หูมันบ่เนี่ย
เข้ามานั่งที่เก้าอี้รับรองได้เลย
เกาะเฮ้ย
นะตอนนี้
ฮะ
เกาะเฮ้ยแบบ
ท่านนายกประหยัดเจรามนายกเทศมนตรีตำบลสามแวงท่านก็ให้เกียรติเดินทางมาถึงแล้ว
รถตะบึงกอดิ
นะครับพร้อมด้วยท่านสกท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วย คณะเจ้าภาพทุกคณะ
โอ้ยอ้าวโดนโดนรถตะบึงกอ
นะครับ ถ้าท่านเดินทางมาถึงแล้วก็เรียนเชิญที่เก้าอี้รับรองเลย นะครับ ก็ที่นั่งเมื่อหันหน้าเข้าหาอาสน์สงฆ์เนี่ย ฝั่งขวามือ